นี่นี่คือป่าครับ คันนู้นไปแล้วครับ โอเคอยู่ผมถ่ายวีดีโออยู่ ผมจะไปผมจะไปตัดต่ออยู่เนี่ย
วันนี้ไม่เป็นไรหรอก
นี่ครับ จักรยานสามคันผม คันนู้นเก่าเก่าใหม่อยู่สองคันเนี่ย นี่คือ นี่ครับผม ถึงจุดหมายแล้ว อยู่บนยอดครับ
ให้ติดใบไม้ติดอะไรนิดๆก็ได้เราทำขอบมันนะทำมุมอะ
นี่เลย
ติดตามชมต่อไปครับ นี่ครับถึงจุดหมายสักทีพี่น้องเอ้ย
พี่น้องคาราบาว